สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดียามเย็นวันที่ 22 กันยายนนะครับ เวลาตอนนี้นะครับ เวลา 16 นาฬิกานะครับ หลังจากฝนตกเมื่อตอนเที่ยงก็รถได้ พักนะครับ ไม่ได้ทำงานก็นะครับ พาท่านผู้ชมมา ชมรอบๆบริเวณที่เราได้ทำการขุดไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำในบ่อของเราก็ เหลืออีกประมาณ 50 เซนนะครับ จะเต็ม ขอบบ่อแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมนะครับ เพื่อ เป็นแนวทางนะครับนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ท่านใดที่กำลังจะหาข้อมูลอยู่นะครับ นี่นะครับมา ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไร่มันนะครับนี่ นะครับ เมื่อก่อนที่ตรงนี้ก็ นะครับเป็นป่ายูคานะครับ เป็นป่ายูคาหรือนะครับ เมื่อก่อนน่าจะ ได้ปลูกมันด้วยนะครับนี่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เจ้าของได้มา เปลี่ยนแปลงนะครับ ปรับสภาพใหม่นะครับนี่ ทำการขุดนะครับเก็บกักน้ำนะครับบ่อนี้นะครับ น้ำเยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับในร่องทุกร่องมีน้ำเต็มหมดแล้วนะครับ ในบ่อก็มี น้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมเดินไปชมด้านโน้นนะครับ หลังจากฝนตกนะครับ ท่านผู้ชม ขอโทษนะครับ นี่ครับ เดิน ดินเหนียวมากเลยนะครับ นี่ นะครับ ระหว่างสองข้างนะครับ ระหว่างสองข้างนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นการปลูกมัน ด้านนี้ก็ อาจจะเป็นการ เปลี่ยนแนวความคิดใหม่นะครับ มาทำแนวแบบผสมผสานนะครับ ปลูก นะครับ แบบ ปลูกกล้วยปลูก ยางนานะครับ คือพูดง่าย ๆว่าเป็นการ ปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ นี่นะครับ หลุมขนมครกของเราที่ได้ขุดไว้นะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปชมด้านนู้นดีกว่า นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ พาท่านผู้ชมได้เดิน ได้ชมดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจที่จะขุด นะครับว่า บางคนบางท่านนะครับ ว่าพื้นที่แห้งแล้งทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ ไม่ยอมขุดนะครับ มีท่านหนึ่งนะครับที่ โทรศัพท์มา สอบถามผมนะครับ อยู่ที่โคราชท่านก็ได้คุยกับผม เป็น ท่านเกษียณ ท่านได้เกษียณแล้วนะครับ เกษียณจากราชการนะครับ แต่อยากจะทำก็ ท่านก็เข้าใจดีเหมือนกันนะครับว่า มีแต่พื้นที่ แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่ท่านได้ซื้อแล้วก็อยากจะทำให้ชาวบ้านดูนะครับ ที่ได้คุยกับผมนะครับ มีแต่ที่แต่ ไม่กล้าขุดสระนะครับ กลัวเสียพื้นที่ <laughs> ท่านก็เลยอยากทำให้ดูผมก็เลย อยากจะมาถ่ายให้ดูว่า พื้นที่โคกนะครับ <laughs> ว่าขุดไปแล้วจะมีน้ำหรือเปล่านี่นะครับ นี่นะครับที่ ผมได้ขุดเสร็จยังไม่ถึงเดือนนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ก็ได้มีน้ำ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากฝนตกด้วยแล้วก็ มีการเจาะบาดาลเสริมนะครับ แล้วก็ นะครับที่สำคัญคือเราได้เจาะ ธนาคารน้ำใต้ดินหรือว่าสะดือน้ำนะครับ2จุดในบ่อตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ หลุมหนึ่ง แล้วก็จุดด้านโน้นหลุมหนึ่งนะครับ น้ำมันก็เลยเขาเรียกว่า น้ำมันซับออกมาด้วยนะครับ น้ำซับออกด้วยแล้วก็ฝนตกลงด้วย นะครับ คือเป็น ธนาคารน้ำนั่นแหละครับ นี่นะครับคือจะ เปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้ชมเลยนะครับ นี่นะครับ เปรียบเทียบ สองฝั่งนะครับคนละแดนนะครับระหว่าง ป่ามันนะครับ หรือไร่มันนะครับ นี่นะครับ คนละแดนนะครับเห็นไหมครับเสารั้ว นะครับ เดิมนะครับเดิมก็ ที่เราขุดสระก็เป็นที่เนินสูงเหมือนกันนะครับนี่ พื้นที่เดียวกันเลยนะครับนี่ เป็นพื้นที่เดียวกันเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ระหว่างด้านนี้นะครับก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะครับ มันก็ มาดู นะครับตอนนี้ก็ได้ ปลูกอะไรต่างๆนะครับ นะครับ ก็เป็นการปลูกหญ้าแฝกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมาเกือบทุกวันนะครับ ดูด้านโน้นนะครับ นี่หญ้าแฝกสวยมากนะครับ เป็นดิน ดิน ร่วน ดินเหนียวนะครับ ลักษณะเหนียวนะครับ ผสมทรายนะครับ เหนียวนะครับ ดูการขุดไม่มีการน้ำไม่มีการเซาะพังเลยนะครับ ขุดยังไงอยู่อย่างนั้นเลย นะครับ ถือว่าเป็นดินที่ ดีมากนะครับ นี่ครับปลูกอะไรก็สวยนะครับ ดินแบบนี้นะครับ นี่นะครับ รถของเราก็จอดหมดเลยนะครับ <laughs> เที่ยงพอดีนะครับ ท่านผู้ชมฝนตกมาก็จอดเลยนะครับ แล้วก็ ฝนเพิ่งหยุดเมื่อกี้ <laughs> ที่หยุดก็ผมได้ ออกมา เดินถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ว่า หลังจากฝนตกแล้วนะครับ ว่าจะมีน้ำเพิ่มไหมครับ ก่อนที่ผมกลับบ้านนะครับ ร่องตรงนี้นะครับ ก็ยังมีเนินดินอยู่นะครับ ผมเพิ่งกลับมาเมื่อวานนะครับ ท่วมหมดเลยนะครับ ไม่เห็นเนินดินเลยนะครับ น้ำก็ขึ้นไวมากนะครับ เพราะว่าช่วงนั้น พายุเข้ามาพอดีนะครับ ก็ได้น้ำฝนเติมลงไปด้วยนะครับ นี่นะครับ อะไรก็เริ่มเขียว นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับ คาดว่า ถ้าฝนตกนะครับ เรื่อยๆก็น่าจะเต็มนะครับ ดูแล้วลักษณะ นะครับนี่ นะครับ มองไม่เห็น พื้นดินแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นไวมากนะครับ โอเคเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามชมผลงานของเรานะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมไปเรื่อยๆนะครับ ว่า กรณีที่สูงนะครับ ขุดไปแล้วจะ มีน้ำ เก็บไว้ใช้หน้าแล้งหรือเปล่านะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเอาเองเลยตอนนี้นะครับ <laughs> ว่า โอเคไหมหรืออะไรยังไงนะครับ ผมก็นำเสนอให้ ท่านผู้ชมได้ชม ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่เลยครับ จุดตรงนี้นะครับ คือเป็นจุด ที่เราเจาะสะดือน้ำหรือว่าธนาคารน้ำใต้ดินนะครับบ่อนี้ผมได้เจาะไป2จุดนะครับรวมพื้นที่ก็ อยู่ที่1ไร่กว่านะครับ เกือบ2ไร่นะครับที่เราขุดแต่ มันประเมิน เหมือนสี่เหลี่ยมไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้วัดด้วยคือ <laughs> ที่ขุดก็ขุดเอาตามสภาพพื้นที่นะครับคือต้นไม้จะอยู่เหมือนเดิมนะครับที่เราขุดแนวคดโค้งคดเคี้ยวนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้ท่าน ได้เอาไปศึกษาดูว่าการขุดแบบยังไงให้ เป็นธรรมชาตินะครับก็ จะได้เป็นแนวคิดที่เอาไปตัดสินใจในการที่ จะขุด เป็นของตัวเองนะครับหรือ นะครับ มีคนที่ อยากขุดอยากอะไรที่ยังหาข้อมูลไม่ได้นะครับก็ ให้ท่านได้ชม นะครับเป็นข้อมูลนะครับ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ นะครับ เอาไปดูเป็นแนวทางในการที่จะ ว่าจ้างรถนะครับเขตของท่านนะครับก็ ดูนะครับ เราออกแบบนะครับก็ออกแบบโดย เอาธรรมชาติเป็นหลักนะครับ เราจะเน้น ซึ่งธรรมชาติเป็นหลักเหมือนเดิมนะครับอย่างเช่นต้นไม้ที่เห็นอยู่เราก็ไม่ได้ขุดออกนะครับเราจะ ขุดอ้อมต้นไม้เพื่อที่จะให้ต้นไม้นั้นคง อยู่เดิมนะครับก็โอเคนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ อีกหลายท่านนะครับที่ต้องการจะ หาข้อมูลนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณสวัสดีครับ